ยินดีต้อนรับสู่เกม Raft นี่คือเกมลอยแพที่คุณต้องเอาชีวิตรอด ไม่ว่าจะเป็นฉลาม การหลงทาง หรือคนรอบข้าง นี่คือความรอดที่คุณจะได้สัมผัส ไม่เป็นมือ professional เลย
อยากได้มือ professional ไปหาคนอื่น
และผมจะเอาชีวิตรอดใน หนึ่งร้อย วัน และจะเล่นเกมจนจบ ไม่ว่าหนทางจะยากสักแค่ไหน และนี่คือสุดยอดของการลอยแพของพวกเรา เชิญรับชมได้เลยครับ ใช่ ชีวิตติดแพนี่เป็นอะไรแล้วแล้วมึงยังไงล่ะเบ้แค่เปิดมาผมก็มีเรื่องกับฉลามแล้ว นี่คือวันแรกนะเนี่ยแค่วันแรกเท่านั้นร่านไงแล้วก็โดนเรียบร้อย แล้วตอนนี้ปัญหาแรกของเรานั่นก็คือการเก็บทรัพยากร ซึ่งเราต้องเก็บให้ได้เยอะๆแล้วมันลอยตามยีแล้วมันเก็บยากรู้ไหมปุ๊บไปนั่นไงไม่โดน แล้วคือกูเหนื่อยใจเอากองใหญ่กองใหญ่ ฮึบ ไม่ได้อีกแล้วมันเสียงอะไรฉลามกัดอีกโอ้ยอีดอกแต่แต่เดี๋ยวก่อนนะกูกูใช้อะไรตบฉลามกูใช้นี่ฮุกตบฉลามแล้ว แล้วมันมีประโยชน์อะไรวะแล้วตอนนี้ผมกำลังว่ายน้ำกับฉลามแบบเล่นๆแต่มันคงมันไม่น่าจะมาเล่นและนี่คือการตายครั้งแรกของผม เฮ้ยไม่รอดเลย นั่นไงโง่จริงละมึงเนี่ยเอาเราทำไมเราไม่ไปจอดนู่นนะลูก เกมมันยาวจริงๆเลยตกยามเย็นตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าแล้วก็เจอกับปลาวาฬครับใช่ครับปลาวาฬวาฬอู้ ตื่นเต้นสุดๆไปเลยแต่กูเกือบโดนแดกแล้ว อ่าตอนค่ำแล้วสินะและนี่คือสิ่งที่ทำให้เราอยู่รอดนั่นก็คือเครื่องทำให้น้ำอุ่นและกินได้นั่นเองเวลาคุณไปทะเลนะคุณก็ต้องมีเพราะมันจะทำให้น้ำสะอาดยังไงล่ะและสิ่งต่อมาที่ขาดไม่ได้ก็คือเตาเอาไว้ย่างปลาย่างลงไป แล้วก็อย่าลืมใส่ไม้ด้วยไม่งั้นผมจะใส่ตูด <laughs> ผมล้อเล่นคุณผมล้อเล่นคุณตกปลาชิวๆไป อืมแล้วเราก็มีนี่ครับใบเสือเรือไป ไป มาถึงเกาะแล้วนี่คือเกาะแรกที่มาเลยนะเว้ยแล้วก็เก็บของแล้วก็เจอนะครับกระติกน้ำใครไม่รู้เก็บไว้ เก็บเลยเก็บมาให้หมด black seed คืออะไรวะ ตอนนี้ผมก็ได้ครับโต๊ะโต๊ะมันโต๊ะเรียนโง่ๆเลยก็ดีกว่าโต๊ะที่ผมเรียนอีก แล้วตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปอีกเกาะหนึ่งแล้วทันใดนั้นก็มี มีฉลามมันกัดแล้วมัน กอง เออกองเรา แล้วกูจะโทษใครได้เดี๋ยวมันหนทางมันยังอีกไกลเอ้ยลูกชายจะว่าไปฉลามมันก็มาอีกแล้วลูกชายรีบไปเร็วรีบไป เออกูรู้ตีอ่ะแล้วมึงเอาที่พายตีมันทำไม มันทำเพื่ออะไรวะ แม่งไงแล้วแล้วผมก็รู้ว่าไอ้ตะขอที่เราเก็บของเนี่ยมันสามารถเอามาตีของใต้ทะเลได้ด้วยนะครับว่าคืนนี้บอกเลยช่ำๆ เก็บทั้งคืนเลยถัดมาตอนเช้ามันมาอีกแล้วจากนั้นผมจิ้มมันไปแล้วมันก็ตาย เก่งมากจอร์ดอาสเกโดซีเดโว อาร์ได้คือเด อาสเกโดโอ้ยมีสองเกาะสามเกาะไอ้เหี้ยใช่แล้วครับคุณได้ยินไม่ผิดผมมาถึงเกาะที่บอกได้เลยว่าใหญ่มากๆซึ่งคุณเห็นอะไรนั่นไหมอ่าอาชีพขึ้นเลยขอเวลากินปลาแป๊บสิ่งที่น่าสงสัยนั่นก็คือทำไมมีศาลาอยู่กลางเกาะแล้วผมก็สงสัยแล้วก็เดินไปแล้วก็กด E ใช่ครับมันขายของแต่ตอนนี้สปอนเซอร์ยังไม่เข้าก็เลยไม่มีของขายเพราะฉะนั้นใครที่สนใจติดต่อผมได้นะครับอ่ะแล้วบอกว่ากันต่อแล้วตอนนี้ก็ตัดต้นไม้เดินไปแทะตัวอะไรสักอย่างไม่รู้มันคือตัวอะไรแต่น่าจะเป็นม้าหรือลาวะ แต่กูเกลียดท่าวิ่งมันด้วยไอ้เหี้ย โอ้ยพังแล้วไอ้เหี้ยกูทิ่มจนพัง มึงบ้าปะเนี่ยหลังจากที่ใช้เวลากับเกาะไปตั้งนานได้เวลาที่เราจะกลับเรือไปท่องทะเลต่อขณะที่ผมลอยแพอยู่ดีๆผมก็เจอเรืออับปางซึ่งมันน่าจะมีของดีอยู่แน่นอนจะเรียกว่าเรือเดี๋ยวเนี่ยเอาเป็นว่ามันแพเหมือนเราแล้วกันแต่ว่ามันไม่มีอะไรเลยแต่มัน
คือ
มีกองกระติกน้ำใครไม่รู้เก็บมาหมดละหลังจากที่พายเรือมาเป็นหลายชั่วโมงก็ได้มาเจอเกาะที่ใหญ่อีกเกาะหนึ่งแล้ว เฮ้ยไอเกาะนี้มันมีนกว่ะแล้วมันเอาหินมาแล้วผมก็ได้ตัดสินใจขึ้นไปบนภูเขานะครับเพื่อที่จะได้เจอของดีหรือเปล่า ไม่เห็นมีเฮียอะไรเลย อีสัตว์ข่อยข่อย <laughs> ของลอยเต็มเลยข่อย ไอ้นกเวนี่มันเป็นเจ้าของเกาะนั่นไงเดี๋ยวมันปาหีปาหินมึงคิดว่ากูกลัวเหรอไม่อยู่แล้วไอ้เฮียปาหินอย่างอัลลอฮ์ลงโทษ
เฮ้ย เอ้ยอะไรอีกแล้วอ่ะโอ้ย โอ้ยคุณทำอะไรอ่ะฮะ
ไม่ใหญ่นี่คือแตกตื่นง่ายแท้ไม่เป็นมือ professional เลยอะ
อยากได้มือ Flexible ไปหาคนอื่น
นั่นแหละครับกูกับนายเวรกูพูดผิดครับเมาทะเลจนเป็นอย่างนี้แล้วหลังจากนั้นผมก็มาติดอยู่เกาะเกาะหนึ่งแล้วผมขอให้คุณจำเกาะนี้ไว้นะครับว่าเกาะนี้มีชื่อว่า ซีนซ่อนตอกและแล้วผมจะได้มีเหล็กใช้แล้ว ว่ามันก็ไปฟาร์มเหล็กซะหน่อยเพราะว่าสงสัยต่อจากนี้เราจะได้ใช้เหล็กเยอะค่อนข้างพอสมควรขออนุญาต up size เตาเบิ่มๆกลับมาต้มแซ่บๆนะครับได้เวลา cook time โอ้ว้าวมันคือปิจะแซ่บแท้ ลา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 เอ๊ะเดี๋ยวนะ เกาะนี้คือเกาะอะไร เกาะส้นตีนไงเฮ้ยไม่เป็นไรไหนๆก็ได้มาฟาร์มเหล็กเอาซะหน่อยวะ ใช่เกาะนกเปลี่ยนนั่นหรือเปล่า
ไม่แน่ใจอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงเห็นนกไหม ใช่แล้วครับเราได้กลับมาเกาะนกอีกครั้งหนึ่งและครั้งนี้ก็ได้ไต่ขึ้นไปบนจุดสูงสุดของภูเขาซึ่งเราก็ได้เจอกับ <laughs> ขำอะไรแค่ของเฉยๆนี่ทันใดนั้นผมก็โดนนกปาหินใส่ อ๋อ มึงไม่หยุดกูจะหยุดมึงเองอือชาร์จเอาว้าวอีกไอ้เหี้ยยิงโดนอยู่เออโดนกูกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วโอ้ยวันนี้มันไม่ใช่วันของกู เออ หลังจากนั้นชีวิตจริงผมก็หลับไปหกชั่วโมงเต็มๆเพราะกูเล่นทั้งวัน กลับมาเช้าวันสดใส และผมจะภูมิใจนำเสนอก็คือสิ่งนี้คือเครื่องกรองน้ำแบบไม่ต้องใช้ไฟ ตอนนี้ผมก็ได้รู้วิธีการป้องกันจากฉลามแล้วก็คือการแทงก่อนที่มันจะอ้าปากคือแล้วคือเราเราก็ยังฟาร์มต่อไปขุดสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็เจอเห็ด เห็ดเต็มเลย แถมก่อนที่ผมมาก็ยังมีหมูป่ามันพร้อมที่จะแทงตูดขึ้น และตอนนี้ผมก็เริ่มจริงจังเพื่อที่จะเดินตามเนื้อเรื่องของเกมนี้แต่จะเดินไม่ได้ถ้าหากเราไม่มีเครื่องนี้ มันคือเครื่องที่จะพาเรานำไปเกาะต่างๆที่มีความสำคัญต่อตัวเกมอ๋อแล้วที่แรกที่กูมาเนี่ยมันคืออะไรวะเนี่ยมันเรียกว่าอะไรเนี่ยแท่นขุดหรือแท่นอะไรเนี่ยแล้วก็เจอกับเนื้อเรื่องที่ผมอ่านจะไม่ค่อยทันสักเท่าไหร่ขึ้นมาบนหอแล้วบอกได้เลยว่าของเยอะสุดๆไปเลยขึ้นมาอีก
ขึ้นไม่ได้วะ
ดูนี่สิคุณผู้ชม มีนอนแต่กูก็ขี้เกียจอ่านเหมือนเดิมแหละเอ้าเฮ้ยไม่ใหญ่นี่มึงทำอะไรตรงนี้พอสำรวจเสร็จเขาจะบอกใบ้สถานที่ต่อไปนะครับได้ของเล่นใหม่มาอีกแล้ว ดูนี่สิมันก็คือเครื่องย่อยเศษขยะนี่ไงเราก็จะได้ของไปขายแล้วถามว่าขายอยู่ที่ไหนเหรอก็ขายอยู่ที่ศาลาไงครับคุณผู้ชมสถานที่ที่สองที่เรามาเจอก็คือเรืออับปางนั่นเองในนี้ก็จะมี puzzle ให้เราแก้ง่ายๆว่าแต่ทางเข้ามันอยู่ไหนอ๋ออยู่ท้ายเรือนี่เองเชี่ย แม่งทั้งหมดจากนั้นเกมนี้ก็กลายเป็นเกมผีในทันทีเพราะพวกเราเจอกับ รัตทุยหลังจากนั้นผมก็ได้ทำ puzzle อยู่อีกนานเลยแหละนะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ระเบิดซึ่งห้องเดินระเบิดนี่ก็เป็นห้องใจความสำคัญแล้วก็จบไปกับสถานที่นี้ที่เป็นเรืออับปางแต่มันก็นำไปสู่สถานที่ใหม่ ที่ผมนั้นจะต้องไป และแล้วผมก็มาถึงนี่คือ map บาโบเป็น map ที่มีแต่ป่าแต่ระวังหมีด้วยนะโดยที่นี่นั้นจะแบ่งสถานที่เป็นสามแห่งและที่แห่งแรกที่กูเจอคือกูต้องเอาเบอร์รี่มาใส่และที่นี่มีเจ้าถิ่นที่มีชื่อว่ามาม่าแบร์ <laughs> ชื่อน่ารักชิบหายแต่ตีกูเกือบตายเฮ้ยถึงแล้วกับสถานีแรกสถานีที่หกซึ่งเราจะต้องมาเปิดวิทยุเพื่อกระจายสัญญาณแล้วคือหมีที่นี่พี่อย่างเยอะสถานีที่สองครั้งแรกที่ผมเห็นเนี่ยกูดูว่าดงจระเข้แต่ที่ไหนได้ไม่ใช่นะครับเป็นกัมมันตภาพรังสีลอยรั่วลอยรั่วเหมือนจะมีคนลืมคอที่นี่นะเอาล่ะไปเปิดเสาสัญญาณกันและนี่คือเสาสัญญาณที่สอง
อุ้ยมีของช่ำ
แงบเพื่อไม่เสียเวลาผมก็ลุยต่อเลยไปสถานีที่สามแต่สถานีนี้ต้องมีธนูนะจ๊ะไม่งั้นไปไม่ได้ เอาล่ะเข้ามาแล้วก็จะเจอบูปินนิดหน่อยแล้วก็เปิดเสาสัญญาณไว้แล้วก็เอาของมาใส่แล้วครับผมโอ้ได้ชิเมนด้วยพอหลังจากที่เปิดเสร็จครบหมดแล้วสถานที่ต่อไปก็โผล่ขึ้นมา โอ้ยพักหายใจหายคอกับการดื่มด่ำไปกับทะเลและอ่างน้ำผมก็ไม่รู้ว่านี่มันผ่านมากี่วันแล้วนะแต่ที่แน่ๆคือกูมีเครื่องยนต์แล้วเว้ย แล้วผมก็ไม่รอช้าผมจะไปเมืองแคลาวันเช้า หวานถูกปะเนี่ยถึงแล้วครับพี่น้องโอ้ปวดตูดกันเลยทีเดียวเชียวแล้วที่นี่จะเป็นเหมือนกับบ้านรถที่ไม่มีคนแต่มีของเพียบเลยว่ะพี่ สายยางมึงเป็นง่อยเหรอเอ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 อไอสิ่งนี้ไม่ใช่เรียกว่านกนะครับเป็นไก่งวงแล้วกูยิงไปดอกหนึ่งแล้วมัน แบกหินเหมือนกันเลย ไก่งวง การจะผ่านเกาะนี้ได้คุณจำเป็นต้องมี zipline ซึ่งผมหามันหมดแล้ว อุ้ยมีผึ้งด้วยอ่ะเก็บช้ำๆและนี่คือห้องสุดท้ายที่ผมสำรวจซึ่งเป็นเจ้าของเกาะซึ่งในเกาะเมื่อกี้ไม่มีใครอยู่เลยเขานั้นก็ได้อพยพไปอยู่ที่ที่ชาเคลเคลเคลเกโอ้ยขอไปเก็บของไปด้วยครับช่วงนี้ขาดแคลนแบบสุดๆไปเลยข้ามฟ้าข้ามทะเลมาแล้วก็เจอแล้วครับโอ้โหเป็นเมืองเป็นโดมจอดแป๊บจอดแป๊บน่าสำรวจจริงๆโอ้ยนี่มันห้องเก็บของอ่ะเนี่ยโอ้ยมันต้องมีของแน่เลย กูเกลียดห้องนี้ซึ่งห้องนี้ผมใช้เวลานานไหมก็ไม่เท่าไหร่
One eternity.
เฮ้ยอันนี้ใช่ป่าวะ
Uh.
หลังจากที่แก้ puzzle อยู่นานจนกระทั่งผมก็ได้เจอทางออกแต่น้ำแม่งท่วมไอ้เหี้ยน้ำมันไหลออกมาแล้วต้องหาทางออกกูต้องหาทางออกแม่งเอ้ยแล้วออกยังไงดีวะเนี่ยขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ขึ้นไปเลยสู่อิสรภาพอ่ะ ฮะกูจะรั่ว ดูบอกว่าผมจะต้องหาเทปเพื่อมาปิดความรั่วเนี่ยเปิดประตูได้ละในที่สุดอิสรภาพออกมาแล้วเว้ย
มันบอกว่าให้ตัด
นี่ก็จะเป็นเมืองเป็นตึกราวบ้านช่องหากคุณจะเข้าไปได้คุณต้องฆ่าหุ่นกระป๋องนี่ซะก่อนเฮ้ยมันมีบัตรด้วยว่ะจากนั้นคุณจะได้เป็นโจรอย่างเต็มรูปแบบเพราะกูเข้าหมดทุกตึกปล้นทุกช่องโหนไปตามตึกทุกแขนงที่มีอยู่ผมคือปีเตอร์พาร์เกอร์พลังพิเศษของผมนั่นก็คือการตีพ่อตีแม่และแล้วเดี๋ยวก่อนนี่มันโค้ดอะไรวะเนี่ย อ๋อรหัสมาจากร้านอยู่ข้างล่างที่เป็นตึกอ๋อรหัสคือสี่แปดหนึ่งสามนี่เอง เข้าใจแล้ว หลังจากนั้นไม่รอช้าผมก็ใส่รหัสไปเลยจากนั้นก็มีระเบิดอะไรสักอย่างมันโอ้ย มันคืออีอย่างวะนี่อ๋อมันเป็นกระสวยตกลงมานี่เองจากนั้นผมก็เดินลงไปสำรวจลงไปเลยอีนี่มันใครวะเนี่ยเพื่อไม่รอช้าเราก็ทำภารกิจเนื้อเรื่องต่อไปด้วยความรวดเร็ว ร้อยวันถัดมาแล้วก็มาถึงวาลูน่าพอยต์ที่นี่เหมือนกับสิ่งก่อสร้างเป็นตึกขนาดใหญ่และมีเครน พวกผม
มี
ก็ได้ทำการสำรวจและเข้าไปในเครนแล้วก็ได้เช็คว่ามันทำอะไรไม่ได้ แต่พอลงไปในน้ำแล้วมึงเอ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ย ชิบหาย puzzle โอ้ตรงนี้มีให้กูหายใจด้วยที่นี่เหมือนเป็นตึกเก่าขนาดใหญ่แล้วก็มีห้องเหมือนโรงแรมแล้วกูเจอปลาอะไรไม่รู้โอ้น่ารักจังเลยโอ้ จุดแล้วผมว่าจนมาเจอทางโถงแต่กระนั้นเอง
อุ๊ย
ไอ้สัตว์ฉลามยักษ์เอาเชดมันเอากูตัวโคตรเบิ่มแต่การที่จะพิชิตมันได้มันจะต้องโง่เพื่อที่ให้มันชน
เธอ โอ้อาอากาศ
โง่จริงๆ เพียงแค่เราทำอย่างนี้
คนหลับ
ทำไปทำมา แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาถังน้ำมันมาใส่แล้วก็ตูมแล้วเปิดมันก็ก็คลานไปเอาอีกไปเอาอีกไปเอาอีกเออมามาเลยอันนี้เป็นดอกสุดท้ายที่มึงจะต้องต่อโดนที่ดีมึงจบอย่างรวดเร็วแต่กูเล่นเป็นชั่วโมงอีก เย้ มันตายแล้ว หลังจากที่ได้รับชัยชนะมาก็ได้เก็บเนื้อสดๆเพียบเพียบเพียบจากฉลามมาน้ำซ้ำผมก็ได้ได้หัวมันประดับอีกด้วยพอเราสำรวจทุกอย่างหมดแล้วผมก็ได้กุญแจมาจากห้องทำงานห้องทำงานหนึ่งแล้วก็ได้เวลาใช้เคลได้มีประโยชน์
Let's go.
เอาใครมาทำงานอยู่ที่นี่เนี่ยแต่กูไม่ทำแล้วแต่ห้องทำงานนั้นก็พาเรามาที่นี่โดยเขาบอกว่าที่นี่นั้นมีคนอยู่แล้วก็มีเพนกวินหรือเปล่าก่อนที่จะไปหากูต้องมาเป็นช่างไฟก่อนเพราะฉะนั้นโยงไฟไปแต่ละบ้านและบ้านมันไม่ได้มีบ้านเดียวด้วยเออเออบอมซิงเปล่ามาเป็นโจรขโมยไฟดีกว่า เอาเฮ้ยเดี๋ยวบอกมีเพนกวินแล้วนี่มันเฮียอะไรเนี่ยเพนกวินตัวโคตรใหญ่เลยว่ะอย่าบอกว่าข้างในนี่มีออปติมัสพามรอเลยอยู่ดูข้างหน้าแล้วก็รู้แล้วโอ้ยตาเถนใครมาวางกับดักตรงนี้แล้วก็ล่วงลงมา ที่ไหนวะเนี่ย เฮียไปก็ได้อีกแล้ว อปริศนาดูดาวก็มาวะเฮ้ยโอ้ยโค้ดอีกอย่างอีกผมไม่ใช่นักดาราศาสตร์ผมเป็นเกย์
Baby, you got something in your nose.
อ้าวคำใบ้อยู่นี่เองเปิดได้แล้วเก่งมากเลยยาหยีโอ้ยคุณผู้ชมมีแสงเหนือตรงนั้นด้วยวะเฮ้ย เฟอร์ไฟฟรีไฟ โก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 นี่มันที่ไหนวะเนี่ยแล้วมีชุดกระเป๋าตาภาพตักสีแล้วมีรหัสอีกแล้วต้องหาชิ้นส่วนด้วยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้สนุกดีว่ะเล่นเลเซอร์เนี่ยกฎนิวตันการหักเหของแสงนั้นจะต้องโอ้ต้องปิดเตาปฏิกรณ์โอ้ยมีแบกกุจี Mission complete ฮะอะไรนะเพราะใหญ่นี่โดนตู้เย็นแช่แข็งขออนุญาตเอาเจตสกีกลับนะครับเอ้ย ไม่นะ เฮ้ยคุณผู้ชมผมเจอผม ผมเจอเกาะอะไรไม่รู้เฮ้ยมีแร่ไทเทเนียมด้วยว่ะเฮ้ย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 ไกลแล้ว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 เฮ้ยแตกหนึ่งขุดเลยโอ้ยเครื่องบินผู้ใดเนาะบัดนี้เฮ้ยเฮ้ยมีบวกด้วยเฮ้ยมีของ และในที่สุดที่นี่เป็นเกาะสุดท้ายหรือเป็นเมืองสุดท้ายที่กูต้องมาแก้สายยางโกโก้เนี่ยไอ้เฮ้ยโอ้กูต้องมาเป็นช่างไฟอีกแล้วแม่งเอ้ยอ้าวแล้วมันโยงไปไหนวะเนี่ยฮะงงโอ้โหมาอยู่บนนี้มันโถ่เอ้ยกูต้องไล่ไปหมดเสร็จจนค่ำอะไรอีกเนี่ยที่ยิงเชือกไปกันเหรอดูเหมือนว่าจะมีคนวางขุมทรัพย์ไว้แถวนี้เอาจัดสิครับเลยอะไรอะพี่อ๋อมันเป็นโค้ดแม่เดี๋ยวน่าต้องใช้โค้ด Shopee ให้มันคุ้มแหละและนี่คือห้องวิทยาศาสตร์ที่เรากดโค้ดไปขุดมาเอ้ยจะมีของจัดเลยเอามีชงวกนี่ไงนี่ก็วันที่แปดสิบสามแล้วนะเอ้าพร้อมยิง ได้เวลา เปิดเหรอประตู โอ้ยเป็นลิฟต์แล้วนี่มันอะไรวะเนี่ยคือผมก็กระโดดกระโดดไปอย่างนี้อ่ะเจอค้อน แล้วเอาค้อนมาเปิดประตู โอ้ย ใครวะเหมือนจะมีปริศนาในการชั่งน้ำหนักเกิดขึ้นแต่ผมก็ผ่านมันได้แต่ว่าอัพมึงอีกแล้วเออมึงอีกแล้วเชี่ยเชี่ยเชี่ยแม่งปาระเบิดมันปาระเบิดผมอยากจะบอกทุกคนว่าข้างในนี้มันมีหมาไฮยีน่ากูจะกลายเป็นผู้ถูกล่าหรือเปล่าโอ้ยไอ้เชี่ยนี่มึงก็ปาระเบิดจังเลยมึงไปไหนมึงมาได้เฮ้ได้มาได้เลยโอ้
กลายพันธุ์อะไร
เหมือนมันจะเป็น last boss นั่นไงมีหมาโง่ๆมองกูอยู่ละเฮ้ยเฮ้ยหมาหรือจิงโจ้พี่มึงจะตายหรือยังมึงจะตายหรือยังเออมึงตายแล้วเดี๋ยวกูมาจัดการเฮียนั่นผมขอบอกไว้เลยไอ้หมอนี่เป็นโคตรขี้ขลาดมึงเจอกูแน่มึงไปไหนมึงไปไหนไม่รอดแล้วแหละมึงแทง โอ้มึงโง่ชิบหายมึงโคตรโง่แล้วจากนั้นผมก็ได้กุญแจมาเปิดให้ชาวบ้านนั้นได้ออกมาสู่โลกภายนอกเพราะว่าไอ้ทหารนั่นมันเผด็จการเพราะผมขอขอบคุณมากที่พวกคุณปล่อยและจัดการไอ้ทหารนั่นมันเป็นดีอะไรผมทำความดีไม่หวังผลตอบแทนแต่ขอปลาไปเป็นเข่งเลยละกันละครับพี่เอาที่นี่มีพริกขิงข่าตะไคร้ด้วยเหรอเนี่ยและในที่สุดตอนนี้เนื้อเรื่องก็จบแล้วแล้วผมก็มาทำการ รสชาติตัวตีนมาก เฮ้ยเจอกอหายากอีกแล้วว่าที่มันเป็นโครงอย่างนี้มันใช่ กัปตันอยู่ไหนโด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 เอาเฮ้ยเล่นจนเพลินวันนี้เป็นวันที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดแล้วนะครับคุณผู้ชมและตอนนี้ก็ครบหนึ่งร้อยวันถ้วนเกินกว่านั้นอีกและนี่คือผลงานของการเล่น story แล้วเล่นไปเรื่อยๆเปื่อยแล้วก็มีเครื่องยนต์สี่อันคุณผู้ชมก็ดูไว้มันมันมันน้อยมากเลยนะไปเทียบกับคนอื่นเดี๋ยวผมบอกแล้วผมไม่ได้ขยันเล่นขนาดนั้นเพราะผมเอาไม้มาทั้งหมดมาต่อเติมแพยังไงล่ะและนั่นคือเรื่องราวของผมในเกม Raft และตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างสนุกกันหรือเปล่าถ้าหากคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกด subscribe like แชร์กันด้วยนะครับอย่าลืมติดตามผลงานดีๆของผมด้วยที่ทำมาปีหนึ่งครั้งปีละครั้งโอ้ยเดี๋ยวกูไปต่อยพึ่ง